สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ เพจขายที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นครนายก บายป้าเปิ้ลทุกท่านนะคะ วันนี้ป้ามาดูรีวิวอีกแล้วนี่รีวิวที่ป้าพามาดูนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ พิกัดอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ บรรยากาศเป็นวิวภูเขาด้านหลังแบบนี้นะ เห็นไหม สวยๆแบบนี้อยู่ท่ามกลางภูเขาเลยนะคะ นี่แต่พื้นที่ที่เราจะทำการรีวิวจะอยู่ฝั่งนี้ นะคะ จะแน่นไปด้วยต้นไม้นะคะ ตรงนี้ค่ะด้านหลังของป้านะคะ พิกัดตรงนี้อย่างที่แจ้งนะคะ ตรงเขาพระตรงนี้ก็เป็นทิวเขาพระนะคะ นี่ พื้นที่จะประกอบไปด้วยเป็นที่นาบริเวณด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังจะเป็นลักษณะเหมือนป่าเลยนะคะ เป็นป่าเลยว่ากันอย่างนั้นเถอะ หน้ากว้างนะคะ 40 คูณ 157 เมตรนะคะ พื้นที่ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้าแปลงนะคะ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นภาพมุมสูงของโดรนของเรานะคะ พื้นที่ก็จะติดกัน2แปลงแบบนี้นะคะ ทางเข้าของโครงการนะคะ เราจะพัฒนาในส่วนของการลาดยาง น้ำแล้วก็ไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถนนหน้ากว้างเนี่ยเป็นลูกรังกว้างประมาณ 6 เมตรนะ ตรงนี้ค่ะห่างจากวัดป่าจิตติพลังศรีแค่ 300 เมตรเอง ห่างจากร้านบะหมี่โหน่งและตลาดเท่งเพียง 10 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่จะขาย หลักเขตก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยาวไปตามเส้นของขอบที่ดินเลยนะคะ ยาวไปด้านหลังนู่นตรงป่านู่นเลย นะคะ ตรงนี้ยาวไปนู่นนะคะ ตรงนู้นมีวิวเขานะคะ อันนี้คือยาวไปนะ แล้วบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะกว้าง 40 เมตรนะคะ 40 บวกกับอีก 40 นะคะ แล้วก็ยาวไปด้านหลังอีก 157 เมตรนะคะ แบ่งเป็น2แปลง แบบนี้นะ เดี๋ยวป้าพาไปชมบริเวณด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นถนนนะคะ จากทางลาดยางที่เราให้เห็นตอนแรก ตรงนี้มีเพื่อนบ้านค่ะ มาพักอาศัยแล้ว ทำโคกหนองนาทำบ้าน ปลูกต้นไม้ขุดสระเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนั้นวิวเขานะคะ นี่เห็นวิวเขาพระสวยๆชัดๆแบบนี้เลย นะคะ ตรงที่ดินเรา เดี๋ยวป้าจะค่อยๆพาชมบริเวณด้านหน้านะคะ ที่เป็นด้านหน้ากว้างของแปลงที่ดินทั้งสองแปลงค่อยๆเดินไปด้วยกันเนาะจะได้เห็นบรรยากาศแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น ทุ่งนานะคะ เป็นคันนาเป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยไปถึงจะเป็นป่านะคะ โฉนดของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ทำเลติดถนนสาธารณะหน้าแปลง ไฟฟ้าประปา หน้าแปลงนี่เดี๋ยวทางโครงการดำเนินการให้เรียบร้อยแน่นอนนะคะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้นะคะ แล้วก็ clearing ในส่วนของต้นไม้มีการขุดบ่อปรับหน้าดินทั้งแปลงเลยนะคะ ทางเราพัฒนาตามใจลูกค้าแน่นอนค่ะ หรือถ้าเผื่อสมมุติลูกค้าจะเลือกรับส่วนลดทั้งหมด 200,000 บาทนะคะ ให้ในส่วนของไม่ clearing ต้นไม้หรือขุดบ่อหรือปรับดิน เพราะอยากได้พื้นที่สภาพเป็นป่าแบบนี้ก็แจ้งกับทางเรา แต่ถ้าเผื่อจะให้ป้าแนะนำนะคะ ตรงนี้แนะนำว่าให้ทำการนะขุดบ่อนะคะ ปรับดินทั้งแปลงดีกว่า เพราะว่าต้นไม้บริเวณด้านหลังเนี่ยจำนวนมากพอสมควรเหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างในส่วนของเพื่อนบ้านที่ป้าไปลองสอบถามมา เขาก็จะทำการขุดบ่อนะคะ เลี้ยงปลาแล้วก็มีปลูกพืชเป็นลักษณะเหมือน ไร่นาสวนผสมนะคะ แล้วก็จะมีการทำบ้านแต่เป็นบ้านไม้ยกพื้นขึ้นสูงนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ลมมันโฟลว์ได้ดีนะคะ แล้วก็มีปลูกพืชในส่วนของพืช เขาเรียกไม้ยืนต้นบริเวณ รอบๆของแปลงนะคะ เอาไว้สำหรับกันแดด กันฝนเวลาที่มันมาสาดบ้านเรานะคะ แบบนี้ก็ดีค่ะ แบบถ้าเผื่อทำเหมือนกับเพื่อนบ้านก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเผื่ออยากได้เป็นวิถีชีวิตแบบชนบทแบบนั้นแล้วก็แนะนำแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ คุณลูกค้าที่สนใจในส่วนของบรรยากาศที่เป็นท้องนาและก็วิวเขาแบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ติดต่อได้ที่เพจขายที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นครนายกบายป้าเปิ้ลนะคะ หรือที่เบอร์โทรศัพท์ 0869787453 หรือฝากติดตามด้วยในส่วนของช่อง YouTube ช่องนี้ค่ะ ที่ดินนครนายก Ople Land นะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่ดูรีวิวนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามีพื้นที่ดีๆ พิกัดดีๆนะคะ location สวยๆ แบบนี้เดี๋ยวป้าพามาให้ชมกันอีก วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ